ครับวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ 19 เดือนกันยายน 2563 นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ วันนี้ น้ำจากเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ ได้ไหลมาถึง นาผมแล้วนะครับ บวกกับวันนี้นะครับก็จะมีพายุนอ อึนนะครับ เข้ามา ถึงประเทศไทยแล้วนะครับทำให้ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับขณะนี้เวลาก็ประมาณ 6:30 นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำที่ สระแล้วก็ทุ่งนานะครับ อันนี้ก็คือ น้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับเขื่อนห้วยกุ่มเขื่อนขวาวนะครับ ถนนก็จะ มีน้ำ นะครับฝนตกมาตั้งแต่ เมื่อคืนวานแล้วนะครับ นี่ครับ หน้าตรง หน้าฝั่งตรงข้ามก็น้ำเต็มสระเลยนะครับ อันนี้ น้ำกำลัง ไหลเข้า คลองเล็กนะครับไหลผ่านคลองเล็กนะครับเข้าสระ ดอกบานชื่นที่ปลูกไว้ก็ กำลังออกดอกนะครับ สภาพ บรรยากาศของวันนี้นะครับชุ่มฉ่ำนะครับ น้ำก็จะเต็มสระแล้วนะครับ โอ้มาดูกล้วยตัวนี้ใหญ่มากเลยครับกล้วย ฝักก็เริ่มแก่แล้ว แก้วมังกรครับ ใกล้จะได้เก็บแล้วนะครับเนี่ย แดงเต็มที่แล้ว นี่เป็นพันธุ์แก้วมังกรพันธุ์เวียดนามนะครับขาวใหญ่นะครับ โอ้นี่ลูกสวยมากครับลูกนี้ นะครับใกล้จะได้เก็บแล้ว ถ้าสุกจัดก็จะ รสชาติหวานนะครับนี่ฝรั่งที่ห่อไว้นะครับ มาดูน้ำกัน น้ำในสระนี่ ล้นแล้วนะครับ ไหลไปตาม นะไอ ทุ่งนาแล้วนี่ครับน้ำ ใกล้จะถึงฝั่งแล้ว มอมมอมมอม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู น้ำ ในนาข้าวนะครับ นี่ขนุนนะครับโอ้โหเป็น มีรังแตนด้วยนะครับรังแตนนี่ ขนุนนะครับมีทั้งหมด3ลูกนะครับปีนี้ นี่ครับน้ำ ในนาข้าวนะครับโอ้โห ปีนี้ถือว่าอุดมสมบูรณ์กว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วนี่ ช่วงเดือนกันยาตุลานี่ไม่มีน้ำแล้วนะครับ โอ้โหดูต้นข้าวที่ครับ นี่ครับน้ำ ตอนนี้ฝนกำลังตกลงมานะครับ จากที่ฟังข่าวนะครับพายุโนอึนนะครับ จะมีอิทธิพล ไปถึงวันที่20เลยนะครับ ก็คือพรุ่งนี้นะครับโอ้ที่น้ำ ไหล จะถึงคันนาแล้วนะครับน้ำเยอะมากปีนี้ นี่แก้วมังกร ที่ปลูกช่วงแรกนะครับ นี่พันธุ์สีม่วงนะครับ แต่พันธุ์สี ข้างในไปออกสีม่วงๆนะครับ นี่ก็มีลูกเหมือนกัน นะครับ ข้าวงามมาก